สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มในเรื่องของฟอร์มการเล่นของพี่ตองกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง 2 นัดติดต่อกันในศึกฟุตบอลลูวานคัพนะครับ ในเกมที่ซัปโปโรเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่า FC ซึ่งเกมนี้เนี่ยนอกจากพี่ตองจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง บรรดานักเตะตัวสำรองคนอื่นๆก็ได้รับโอกาสลงเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิมมินแต แล้วก็มีโอกาชิวะ นากาโนะฮายาสกะ ทานากะ ดักลาสรวมไปถึงเจโบทอยนะครับ เพราะว่ามิชาก็มีการ rotation เนื่องจากสถานการณ์ของซัปโปโรในฟุตบอลลูวานคัพโอกาสสดใสอย่างมากในการเข้ารอบนะครับ ชนะมา 2 เกมติดต่อกัน ก็ไม่มีชื่อของพี่เจชนาทิพย์ไม่มีชื่อของซูซูกิโคมาอิหรือซึงะได้พักหมดนะครับ ซึ่งเกมนี้นอกจากจะได้เห็นพี่ตองลงสนามแล้วเนี่ยทั้งฝั่งผู้มาเยือนอย่างโยโกฮาม่า FC นะครับเป็นทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลเจลีกปีนี้ส่งคิงคาซูครับกองหน้าระดับตำนานของญี่ปุ่นวัย 53 ปีลงเล่นทำให้เกมนี้มันค่อนข้างน่าสนใจจริงๆนะครับผมนั่งดูเต็มๆเนี่ยคือค่อนข้างตื่นตาตื่นใจกับนักเตะวัย 53 ปีอย่างคิงคาซูเล่นเนี่ยเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้เห็นเขาเล่นเพราะช่วงหลังเนี่ยแทบจะไม่มีชื่อนะครับในตัวจริงหรือตัวสำรองในลีกแต่ในบอลถ้วยเขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นซึ่งก็โอ้โหค่อนข้างตื่นตาตื่นใจก็ถือว่าด้วยวัย 53 ปีแต่ถือว่ายังเล่นฟุตบอลระดับสูงได้ก็ถือโอเคนะครับอาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็ยังมีลูกเก๋ามีจังหวะหนึ่งหลุดไปยิงด้วยซ้ายแต่ดีบอลไม่ตรงกรอบพี่ตองเลยไม่ต้องเซฟนะครับขณะที่ฟอร์มการเล่นของพี่ตองกวินกันหน่อยต้องบอกว่าเกมนี้ถ้าให้ไล่ไปตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคในช่วงประมาณ 5-6 นาทีแรกก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นจากเกมที่เอาชนะฮิโรชิมามา 2-1 เกมนั้นในช่วงครึ่งหลังพี่ตองเล่นค่อนข้างโอเคและได้รับคำชมจากมิชานะครับแต่ทว่ามันมีอยู่ในช่วงหลังจาก 10 นาทีที่พี่ตองกวินเนี่ยเขาจ่ายบอลสั้นและจ่ายพลาดครับทำให้ผู้เล่นของทางฝั่งโยโกฮาม่า FC ตัดบอลได้และเกือบจะเป็นประตูแต่ยังดีที่พี่ตองกวินเนี่ยมาแก้ตัวมาปิดมุมได้ทันก็เลยไม่เสียประตูหลังจากนั้นความมั่นใจของเขาในการที่จะออกบอลสั้นเหมือนจะลดลงไปครับเลยตัดสินใจวางบอลยาวๆไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซึ่งพอวางไปเนี่ยฟุตบอลญี่ปุ่นเขาเรียนรู้วิธีการดักบอลจากลูกวางยาวของผู้รักษาประตูเห็นได้ชัดว่าถึงแม้กองหน้าของซัปโปโรอย่างดักลาสหรือเจโบทอยจะตัวใหญ่ก็จริง แต่ผู้เล่นแนวรับของโยโกฮาม่า FC ตัดบอลได้หมดเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่าพี่ตองเขาเน้นชัวร์แหละเพราะว่าพอจ่ายบอลพลาดลูกนั้นเนี่ยมันเกือบเสียประตูไงเลยเน้นชัวร์แล้วก็มาเริ่มปรับจังหวะได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกก็เริ่มมีกลับมาจ่ายสั้นเหมือนเดิมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคในช่วงท้ายๆแต่ก็อีกปัญหาหนึ่งที่ได้เห็นในช่วงครึ่งแรกคือการออกมาตัดบอลนะครับพี่ตองเหมือนจะยังสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้จังหวะออกมาตัดบอลเนี่ยจะมีชนหรือไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมกันบ้างในช่วงครึ่งแรกนะที่ได้เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเกมรุกของโยโกฮาม่า FC ก็ไม่ได้สามารถมากดดันซัปโปโรได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะด้วยนักเตะของโยโกฮาม่า FC ก็เป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่เหมือนกันและโยโกฮาม่า FC เป็นทีมน้องใหม่ที่ต้องบอกว่าเกมรุกก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับทำให้พี่ตองเนี่ยก็ ไม่มีช็อตเซฟยากๆให้เห็นสักเท่าไหร่ก็มีแต่จังหวะส่วนร่วมกับเกมที่ต้องปรับหน่อยการออกบอลสั้นแล้วก็การออกบอลยาวที่ต้องแม่นยำกว่านี้นะครับในช่วงครึ่งแรกเท่าที่เห็น พอครึ่งหลังเนี่ยผมเชื่อว่าทางฝั่งสตาฟโค้ชพวกมิชาอะไรก็จะบอกว่าให้พี่ตองเล่นให้ได้อย่างมั่นใจขึ้นเขาก็กลับมากล้าเล่นมากขึ้นนะครับกล้าออกบอลง่ายๆแล้วก็ออกมาตัดบอลได้ถูกจังหวะคือแล้วก็ซัปโปโรนำไปก่อนนะครับจากจุดโทษเป็นแอนเดอร์สันโลเปสยิงเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่ตองแล้วก็ซัปโปโรกองหลังซัปโปโรมาเสีย1ประตูนะครับคือจังหวะเสียประตูเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดและสมาธิที่ไม่ค่อยดีของแนวรับซัปโปโรทั้งหมดนะครับเป็นจังหวะที่ทางฝั่งโยโกฮาม่า FC เนี่ยทุ่มบอลเร็วและกองหน้าของเขาหลุดไปยิงดื้อๆเลยซึ่งทั้งชินโดคิมมินแต วิ่งตามไม่ทันนะครับขณะที่พี่ตองก็ออกมาวิ่งไม่ทันเหมือนออกมาบล็อกไม่ทันเหมือนกันเพราะจังหวะนั้นมันค่อนข้างเร็วมากคือพอกองหลังซัปโปโรเสียสมาธิง่ายก็เลยโดนเลยจังหวะนี้ก็เป็นความผิดพลาดของแนวรับซัปโปโรแล้วกันนะครับแล้วพี่ตองเนี่ยแน่นอนครับเจอจังหวะเร็วปุ๊บ ก็ออกไปบล็อกไม่ทันก็เลยเสียประตูจากจังหวะนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสู้กันค่อนข้างสูสีทางฝั่งซัปโปโรก็ส่งอันเดอร์สันโลเปสลงมาแทนเจโบทอยที่ต้องบอกว่าเล่นไม่ได้เลยเจโบทอยช่วงหลังอะแนวรุกพอเป็นสำรองหมดสำหรับซัปโปโรนะครับไม่ดีจริงๆจังหวะขึ้นเกมอะไรไม่ได้เลยนะครับพออันเดอร์สันโลเปสมาค่อนข้างหวือหวาหน่อย ขณะที่โยโกฮาม่า FC เขาเริ่มเอาจริงนะครับถอดชิงคาซูส่งพวกโกคิไซโตะที่เป็นตัวจริงในลีกลงมาเล่นก็ทำให้เกมรุกมันแลดูสนุกด้วยกันทั้งคู่ในช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วก็มีช็อตที่พี่ตอง super save ด้วยในเกมนี้เป็นจังหวะที่แนวรับซัปโปโรเนี่ยผิดพลาดอีกแล้วนะครับให้กองหน้าของโยโกฮาม่า FC หลุดไปเลย คือลูกนี้เนี่ยพอหลุดมาแต่ยังดีที่มีกองหลังแบบว่าปิดบังเส้นทางไว้นิดนึงแต่กองหน้าโยโกฮาม่า FC กระชากไปแล้วก็ยิงด้วยขวาพี่ตองโชว์ super save ครับเซฟบอลปัดออกหลังไว้ได้ทำให้ซัปโปโรล่อเสียประตูหลังจากนั้นก็ไม่มีจังหวะเซฟอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเกมรุกมันก็เริ่มตื้อๆไปสำหรับโยโกฮาม่า FC แต่ผมมองว่าในครึ่งหลัง ถ้าถามว่ากับเกมที่เจอฮิโรชิมาผมมองว่าครึ่งหลังพี่ตองโอเคกว่าในเกมแรกที่ลงสนามนะครับทั้งจังหวะ ออกมาเล่นบอลกับเท้ารวมถึงจังหวะ เปิดบอลอะไรต่างค่อนข้างโอเคกว่าในเกมแรกก็เหมือนว่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะครับก็โดยรวมเกมนี้จบลงด้วยผลเสมอ1-1ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็ซัปโปโรวันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าแนวรับรวมถึงกองกลางเนี่ย เป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เรื่องของความมั่นใจของผู้เล่นแต่ละคนน่ะไม่ใช่พี่ตองคนเดียวนะทุกๆคนที่ไม่ค่อยได้ลงสนามมันก็จะกระตุกกระตักมันก็จะเก่งๆกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งหรือใครต่างๆนะครับแต่โดยรวมก็เอาตัวรอดได้สำหรับพี่ตองกวินนะครับเกมนี้แต่ถามว่า ดีพอที่จะแย่งมือหนึ่งของซูเกโนะในเจลีกหรือยังถ้าดูจาก2เกมที่ผ่านมานะครับผมมองว่าพี่ตองเนี่ยยังต้องปรับในเรื่องของการออกบอลกับเท้าที่เขาต้องกล้าและต้องแม่นยำกว่านี้จริงๆนะครับเพราะมันมีหลายจังหวะที่เราเห็นว่ามันน่าจะออกบอลได้ถ้าเป็นพวกซูเกโนะหรือคนอื่นๆน่าจะออกบอลสั้นๆแต่พี่ตองเนี่ยเขาจะเลือกเน้นวางยาวเพราะเอาชัวร์เพราะเขาจ่ายพลาดไปแล้วจังหวะหนึ่งไงก็เลยเน้นวางยาวซึ่งถ้าเกิดเล่นเจลีกอ่ะบอลมันจะเร็วกว่าในลูวานคัพแน่และพวกตัวรุกของคู่ต่อสู้มันจะเป็นตัวจริงหมดเพราะฉะนั้นการออกบอลกับเท้าหรือการออกมาตัดเกมเนี่ยมันต้องชัวร์กว่านี้นะครับแต่โดยรวมแล้วการที่เขากลับมาเป็นตัวจริงได้2แมตช์ในศึกฟุตบอลถ้วยผมมองว่ามันก็เป็นการรื้อฟื้นสไตล์การเล่นเก่าๆรวมถึงได้เรียนรู้สไตล์การเล่นใหม่ๆนะครับสำหรับพี่ตองกวินก็โอเคขึ้นได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนพี่ตองกวิน แน่นอนนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ได้ ออกบอลกับเท้าเก่งอะไรมากหรือก็ไม่ได้แบบจะจ่ายบอลสั้นๆใช่ไหมแต่เราได้เห็นจากฟุตบอลลูวานคัพ2แมตช์พี่ตองเรียนรู้และกล้าทำมันอันนี้เป็นข้อดีจริงๆกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันกล้าที่จะออกบอลสั้นตามที่โค้ชสั่งมันก็มองเป็นแง่ดีนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ถ้าเกิดซูเกโนะยังโดน3โดน2ลูกอยู่ตลอดก็มีสิทธิ์ที่มิชาอาจจะให้โอกาสพี่ตองกวินก็ได้แต่ในการฝึกซ้อมหลังจากนี้เนี่ยผมมองว่าพี่ตองก็ต้องเรียนรู้ฟุตบอลการใช้เท้าให้เยอะมากขึ้นจริงๆอันนี้เท่าที่เห็นและผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมติดตามพี่ตองมานะส่วนตัวผมเชียร์อยากให้พี่ตองกวินนะครับลงเล่นในศึกฟุตบอลเจลีกอ่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นนักเตะไทยลงเล่นและอยากเห็นพี่ตองโชว์ซูเปอร์เซฟคือวันเนี้ยช็อตเซฟหนึ่งจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โหผมนี่แบบนึกถึงภาพเก่าๆที่เรียกว่ากวินบินได้จังหวะที่เขาเซฟลูกหลุดเดี่ยวของโยโกฮาม่า FC อ่ะผมมองว่าช็อตเซฟจังหวะนั้นมันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับพี่ตองกวินเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ซัปโปโรจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายหลังจาก3นัดเก็บได้ถึง7แต้มไม่แพ้ใครเลยนะครับในศึกฟุตบอลลูวานคัพก็ถือว่า ในรอบ8ทีมสุดท้ายก็รอดูแล้วกันและมีคนถามเข้ามาว่าจะมีถ่ายทอดสดหรือเปล่าในฟุตบอลลูวานคัพในอนาคต ผมมีข่าวมาบอกว่าฟุตบอลลูวานคัพ ไม่รอบ 8 ทีมรอบรองหรือรอบชิงเนี่ยน่าจะมีถ่ายทอดสดแต่ต้องลุ้นให้ซัปโปโรเข้านะครับน่าจะมีถ่ายทอดสดค่อนข้างแน่นอนที่ทางสยามสปอร์ตแต่ซัปโปโรต้องเข้ารอบลึกๆแล้วกันเราจะได้ดูพี่ตองกวินลงเล่นแน่นอนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของทางฝั่งซัปโปโรในศึกฟุตบอลเจลีกเนี่ยเกมหนักนะครับเจอคาวาซากิฟอนตาเล่ในวันเสาร์นี้เวลาเที่ยงตรงผมไม่พากด้วยเอาใจช่วยเอาใจเชียร์พี่เจชนาธิปพี่ตองกวิน ให้ พี่เจเนี่ยให้โชว์ฟอร์มดีแอสซิสต์ได้ยิงได้ส่วนพี่ตองกวินอยากให้ลงสนามเจอฟอนตาเล่เนี่ยมันแน่นอนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เรื่องราวของพี่ตองกวินในเกมที่ซัปโปโรเสมอโยโกฮาม่า FC 1-1 คอมเมนต์เข้ามากันได้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ